แล้วก็จะนั่งในท่ายิ้มนะฮะแล้วก็จะมีเมตตากับทุกคนนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าเป็นภาพที่ที่ทุกคนเห็น นะครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงผมขออนุญาตตอบเป็นสองประเด็น ในแง่ของแพทย์ที่ดูแลหลวงปู่นะครับก็คือในแง่ของการดูแลเนี่ยจริงๆทางการแพทย์อยากให้ทุกอย่างเป็นไปในแนวทางทางการแพทย์มีการจำกัดมีการถวายมีการหลายๆอย่าง แต่ในแง่ของเขาเรียกว่าในแง่ของการปฏิบัติของหลวงปู่เองซึ่งซึ่งท่านไม่ได้สนใจในร่างกายขันธ์ห้าอะไรของท่านอยู่แล้วท่านอยู่เพื่อโปรดคณะศิษย์หรือ เอ่อพวกเราอย่างเงี้ยครับดังนั้นในในแง่ของการที่เราจะ ห้ามหรืออะไรบางอย่างท่านเนี่ยมันคือการที่ท่านบอกว่า ลูกถ้าเวลาพ่อได้ออกมา ดูคนคนมาแจกของมา เหมือนเวลาที่คนมาไกลอะครับบางคนมาจากต่างประเทศบางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากหลายๆที่สารทิศ แล้วณวันหนึ่งถ้าเราไปจัดการแบบนั้นทั้งหมดคือท่านก็รู้สึกว่าท่านไม่ได้ทำกิจที่ท่านอยากจะต้องทำ ซึ่งสิ่งที่ท่านอยากให้เราได้นั่นคือสิ่งที่การปฏิบัติถ้าทุกคนไปดูคือท่านจะสอนให้เรารักกันอภัยซึ่งกันและกันอย่าไปว่าเขา ท่านบอกให้เรามีความรู้สึกว่าทุกๆคนมันมีความทุกข์เหมือนกันลูกเขาก็ทุกข์เขาจึงมาหาเรานั้นที่เขามาหาเราเนี่ยเขาทุกข์แล้วถ้าเราไม่ต้อนรับไม่ดูแลเขา อันนี้คือจะไม่ใช่ทางที่หลวงปู่เคยสอนดังนั้นทุกๆครั้งหลวงปู่แม้จะอาพาธแม้จะป่วยคนมาจากที่ไหนท่านก็เรียกเข้าไปได้บอกว่าเขามาไกลลูกให้เขามากราบเถอะ กราบเสร็จนิดๆหน่อยๆท่านก็พอละ คือนั่นคือศรัทธาของ เอ่อศาสนิกชนหรือ ที่ที่เขามาดูแลดังนั้นจึงมีความยากในการที่เราจะไปจัดการทุกๆอย่างแต่ถ้า the best ที่สุดเป็น ideal เลยสิ่งที่อันนั้นคือเป็นสิ่งที่อยากจะทำ แต่ว่ามันต้องประกอบไปทั้งสองอย่างนั่นคือสิ่งที่หลวงปู่ถามว่าท่านอยู่เพื่ออะไรท่านไม่ได้อยู่เพื่อใครไม่ได้อยู่เพื่ออะไรแล้วใครจะให้อะไรท่านท่านก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วหรือใครจะมาเยินยอหรือไม่เยินยอท่านไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับท่านเลย ดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นท่านไม่ได้สนใจต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วโลกธรรมแปดไม่ได้ไม่ได้กระเทือนใจท่านอยู่แล้วแต่ท่านอยู่เพื่อ สงเคราะห์ ท่านให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ในตรงนี้ และให้พวกเราที่กำลังเดินตามรอยของพระพุทธศาสนาสามารถที่จะอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านมอบมอบมอบให้พวกเราดังนั้นเวลาที่ใครมาต่างๆท่านทำให้เขาศรัทธาได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ คิดดูนะครับจากคนที่ผมพูดตรงๆคนชั่วน่ะผิดศีลห้ากรรมบถสิบเนี่ยผิดหมดเลยแต่เจอหลวงปู่สามารถเปลี่ยนจิตเขาได้สามารถสร้างศรัทธาในศาสนาพุทธได้สามารถทำให้เขาไม่ก้าวล่วงบุคคลอื่นไม่ทำร้ายบุคคลอื่นด้วยกายวาจาใจได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐ และการที่ทำแบบนี้ได้มันไม่มันไม่เยอะนะครับครูบาอาจารย์ที่สามารถมีความ ทรงอำนาจจิตได้แบบเนี้ยไม่เยอะ ดังนั้นการที่เราจะไปจำกัดอะไรบางอย่าง ก็เลยเราคิดว่านั่นคือประโยชน์ของการที่ท่านได้สร้างศรัทธา ดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ไปจัดการแบบนั้นทั้งหมด แต่ถามว่าเราอยากทำไหมอยากทำเราจึงทำได้ในส่วนที่ท่านเมตตา นั้นการดูแลรักษาหลวงปู่จึงเป็นไปในแนวทางที่ลูกศิษย์ดูแลครูบาอาจารย์ ไม่ใช่หมอดูแลคนไข้ จึงมีความยากในการที่เราจะต้องไปจัดการทั้งหมดตามสิ่งที่เป็น standard of care ในปัจจุบันครับ
ขออนุญาต ครับเชิญนะ
ขออนุญาตสรุปประเด็นนี้ที่ที่ผมเข้าใจว่าคือทุกคนเป็นห่วงธาตุขันธ์หลวงปู่ใช่ไหมครับว่าเห็นว่าท่านอายุมากแล้วเราก็เป็นแบบนี้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำใช่ไหมเข้าใจแบบเข้าใจแบบนี้นะครับซึ่งทางเราก็เหมือนกันเรายิ่งอยากให้เป็นแบบนั้นแต่อย่างที่ท่านอาจารย์พงษ์พัฒน์บอก แต่ว่าก็ไม่ใช่เราปล่อยเลยตามเลยนะครับเราก็จะให้คำแนะนำทางการแพทย์ที่เป็น standard ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไปแต่ต้องบอกสื่อมวลชนก่อนว่าเมื่อนำไปให้ส่วนของ เมื่อนำไปให้ส่วนของแนะนำไปทางคณะสงฆ์ไปแล้ว รูปแบบการปฏิบัติอย่างที่บอกว่าหลวงปู่ไม่ได้ สัมปชัญญะไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านยังมีส่วนที่รับรู้ เป็นปกติอย่างเราเยอะอยู่เพราะฉะนั้นในบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราต้องการ ครูบาอาจารย์เองเวลาท่านไปไปแนะนำหลวงปู่แล้วเอาอย่างนั้นอย่างนี้บางทีถ้าท่านตีกลับมามันอาจร้อยไปอาจจะเหลือแค่หกสิบเจ็ดสิบอาจจะประมาณนั้นเดี๋ยวสื่อมวลชนจะไม่เข้าใจว่าอ้าวในวันนั้นว่าเราจะจัดการพอไปดูหลวงปู่อีกทีเมื่อเวลาผ่านไปหกปีเอ้ยไม่ว่าหกเดือนหนึ่งปีทำไมยังลักษณะยังมีการไปรบกวนหลวงปู่อยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องต้องบอกเผื่อไว้ก่อนว่าบางทีในสิ่งที่เราแนะนำไปมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่อยากให้เป็นก็ต้องขอชี้แจงตรงนี้ไว้ก่อนเบื้องต้นแต่เราแนะนำไหมแน่นอนครับเราทุกอย่างก็จะให้เป็นมาตรฐานนะครับผม
ครับผม มีท่านใดมีคำถามอีกไหมครับผม